ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำกันในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าเล็กหงโภชนา
ครับ
เขาอยู่ที่
กะลาปะพฤกษ์
กะลาปะพฤกษ์นี่นะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนูที่เรียกว่าหอยหินงาม นึ่งซีอิ๊วฮ่องกง ไอหอยชนิดนี้มันเป็นยังไงเนาะนั่นนะเห็นหน้าตามันเดี๋ยวต้องมาถามเจ้าของเขาว่าอะไรและกินได้ตลอดทั้งปีหรือเปล่าแล้วร้านเขาขายอะไรบ้าง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุกัญญาสายแพงจากร้านเล็กหงโภชนาครับ
พี่แนนครับ พี่แนนสวัสดีครับโอ้แดงแฟลชเลย
พี่แนนสวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกแพงแดงไว้ก่อนนะ
โอ้โห ถูกแพงแดงไว้ก่อนเลย
นี่ครับแน่นยืนใกล้ๆเลยลูกยืน
เขาเรียกว่าชุดไม่แดงไม่มีแรงเดิน
ค่ะ
ใช
โอ้
ถูกต้องค่ะ
่
โห
ไม่แดงไม่มีแรงเดินมันต้องใช้แดงขับเคลื่อน แนนขา
ค่ะ
เล็กหงโภชนาอยู่ที่ไหนคะ
อินดี้กัลปพฤกษ์ค่ะหรือถนนเส้นกัลปพฤกษ์ค่ะ
เส้นกระปะพฤกษ์นั่นเอง
อ๋อมันอยู่มันเป็น
ใช่ค่ะ
community อะไรหรือเปล่าหรือว่าที่เป็นอินดี้กันละประพฤกษ์
เป็นร้านเลยป่ะ
เคยเป็นอินดี้เก่าค่ะ
อ๋อแต่ก็คืออยู่ตรงเส้นกันละประพฤกษ์เลยโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นล่ะแต่นี่ร้านขายอะไรบ้างคะ
ขายเป็นพวกซีฟู้ดของเป็นปลาเป็นซาซิมิปลาไทยแล้วก็เป็นพวกอาหารเมนูด้วยค่ะ
การทำซาซิมิปลาไทยนี่เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งคือคนที่ทานก็จะได้ทานอาหารที่ราคาถูก
ค่ะ
กว่าซาซิมิปลาญี่ปุ่นซึ่งถูกกว่าจริงๆ
ค่ะ ถูกกว่าแน่นอนค่ะ
แต่คุณภาพความปลาความสดเหมือนกันไม่มีผิด
ใช่
ตกจากบ่อเลยค่ะ
ตกจากบ่อเพราะฉะนั้นจริงๆคุณว่าความสดไม่ต้องถามฮะความสดแต่ปลามันก็อาจจะคนละชนิดกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
คนละชนิด
หรือว่า
ค่ะ <laughs>
วิธีการเหมือนกัน
เหมือนกัน
แต่เอาจริงๆนะหนูบอกเลยนะของทะเลอ่ะถ้าได้ความสดเนี่ยได้เปรียบ
ใช่
แต่บ้านนี้แต่ร้านนี้เล็กหงเนี่ยเจ้าของเขาเป็นแบบคนชอบตกปลาไงเพราะฉะนั้นเราจะได้ปลาที่เป็นปลาเบ็ดเลยอ่ะปลาที่แบบออกตกจริงๆอ่ะ
แล้วทำไมมันชื่อเล็กหง
มาจากชื่อของอาม่าค่ะอาม่าเป็นลูกคน
อาม่า
อ๋อ
เล็กชื่อหงค่ะ
อ๋อ
อ๋ออาม่าเป็นคนเล็กชื่อว่าหง
ค่ะ
เลยก็เลยตั้งชื่อนี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูปลาที่เขาเอามาดิอ๋อ
เนี่ยโห
ดูดิ โอ้โหเห็นปลา
สวยหมดเลยอ่ะตายังใสกิ้งเลย
มันปลาอะไรบ้างนะนั่นตัวใหญ่เนี่ยอะไรเก๋าอะ
เป็นเก๋า
เก๋า
เก๋าแล้วอะไรไป
ค่ะ
เก๋าส้มด้วย
ดูดิ
<laughs> ข้างล่างก็จะเป็นอังเกยตัวนี้เป็นปากหมูค่ะตัวนี้เป็นกระมงตัวนี้แดงตาหวานแล้วก็ถัดไปเป็นแดงข้าวโพดค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
เลมอนครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่อ๋อนั่นเลย
อันนั้นเลมอนค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
นี่แสดงว่าหนูก็ต้องรู้เรื่องปลาทั้งหมดเลยจริงๆด้วยแต่วันนี้ไม่ใช่แต่ปลาเท่านั้นเล็ก
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ใกล้นิดหนึ่งนะคะแนน ไม่ใช่แต่เรื่องปลาวันนี้จะมาพูดเรื่องของหอยด้วยนี่หอยที่ว่านี่ชื่อว่าหอยอะไร
ค่ะ หอยหินงามค่ะ
เขาเรียกได้สองชื่อหินงามก็มีแล้วก็อะไรอีก
หอยหินขาวค่ะ
หอยหินขาวก็เรียกหอยหินงามหน้าตามันเป็นนี้มันคล้ายๆหอยแมงภู่ป่ะ
นี่หน้าตาเป็น
<chuckles> คล้ายๆแต่รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ <chuckles> ค่ะ
มัน ไม่เหมือนเลยมัน ยังไงยังไง
มันจะคล้ายๆอันนี้เป็นปลาเป็นหอยทะเลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
คือถ้าเป็นหอยน้ำจืดเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยใหญ่กว่านี้หน่อยเขาเรียกหอยกาบ
อืม
สมัยก่อนเด็กๆมีหอยกาบ
อ่า
ใช่แต่นี่ไม่ใช่นี่มันตัวเท่านี้
มันหอยทะเล
โหแล้วดูเนื้อดิ
มันมีตลอดไหม
ไม่มีตลอดค่ะก็จะมีช่วงเดือนเมษาถึง
อ๋อเป็น season เหรอ
ใช่ใช่ค่ะถึงพฤศจิกาถึงเข้าเดือนธันวาก็จะเริ่มหมดฤดูแล้วค่ะ
เมษาถึง อ๋อ
อ๋อ
แล้วตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติเป็นยังไง
รสชาติถ้าเป็นๆมันจะหวานค่ะคือถ้าทานเป็นๆเนี่ยลืมหอยตายแน่นอนค่ะ
จริงเหรอ
จริงว่ะ
จริงค่ะ
ว่าแล้วพี่
หมายถึงว่าคำว่าเป็น
กินหอยเป็นดิบๆเลยเหรอ
กินเป็นซาซิมิเลยนั่นเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะก็เป็นเมนูที่จะเอามาโชว์วันนี้
อ๋อหมายความว่า
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
เวลาเราทำเราจะใช้หอยเป็นๆมาทำ
อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติมันจะหวานมาก
ใช่ค่ะ
ลืมอย่างอื่นได้เลยจริงๆเหรอ
ลืมได้เลยค่ะ <chuckles>
พี่และนี่มันอยู่จังหวัดอะไรอ่ะหอย
มาจากสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อนี่ไงอาที่อาบอกว่าทำไมตัวใหญ่
อืม สุราษฎร์นี่
ก็ดูดิเงาะอร่อยหอยใหญ่
เออ
นะครับ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานี
พูดถึงสุราษฎร์เนี่ยนะถ้าหอยต้องสุราษฎร์นะ
ฮะ ใช่เงาะอร่อยหอย
ใช่
คุณ
ใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
แล้วคุณจำไอ้หอยแครงเขาได้ไหม
จำได้
โอ้โห
โอ้โหใหญ่มาก
ตัวเท่านี้ที่ร้านเอามาขายด้วยป่ะ
ค่ะ มีค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม มันตัวใหญ่จริงๆเลยนะแต่มันอร่อยมากๆเลยกินเหมือนกินสเต็กเลย
ใหญ่ค่ะ
<laughs> กินหอยแล้วแต่ว่าตัวใหญ่เหลือเกินแต่วันนี้มันเป็นเรื่องของหอยหินงามแต่เอามานึ่งซีอิ๊วฮ่องกงทำอย่างไรขอเชิญชมไปพร้อมๆกันเลยจากเล็กหงโภชนาครับ
โอ้โหเนื้อแบบ
นี่คือร้านของเขานะครับ เพิ่งรู้ว่าอาม่า
โอ้โห
นี่ฮะก็ ไม่ต้องอือแถวนั้นเขามีชื่อเสียงมากฮะแถวนั้นเขามีชื่อเสียงมากถ้าอาหารทะเลไปกันได้เลยนี่นะนี่
ค่ะก็จะเลี้ยงเป็นๆในบ่อเลยใช่ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้เลยหอยหินงามนี่เราก็เอามันมา
ใช่แกะแล้วก็นำไปทำความสะอาดค่ะ
แล้วก็ แกะแล้วไปทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
ล้างไม่รู้กี่น้ำนะจนกว่าจะสะอาด
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็นำไปนึ่งประมาณ10 นาทีค่ะ
ท่านผู้ชมครับเอาหอยเนี่ยไปนึ่ง10 นาทีนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ระหว่างรอนึ่งเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ
นั่นหมายความว่าทุกคนที่มากินก็ได้กินสดอย่างนี้เด็
ใช่ค่ะสดทุกจานเลยค่ะ
อ๋อสดทุกจานน้ำมันนะใส่น้ำมันลงไป
ค่ะตัวนี้จะเป็นเจียวกระเทียม
ครับ
ไฟด้วยไฟกลางนะคะไฟไม่แรงมาก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พริกสวนพริกขี้หนูสวนค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ค่ะแล้วก็ตักขึ้นกรองน้ำมันค่ะ
อ๋อ
ต่อไปก็จะเป็นการปรุงซอสน้ำซอสซีอิ๊วใช่ค่ะซีอิ๊วขาวฮ่องกงใส่น้ำมันงาค่ะ
ซีอิ๊วขาวฮ่องกง อ่าฮะ ครับ
ตามด้วยเหล้าจีน
อืม อ๋อ
ค่ะแล้วก็ น้ำตาล
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ครับผมให้มันละลายให้หมดให้มันเข้ากัน
ใช่ค่ะแล้วก็ไป ผ่านความร้อนค่ะให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง
อ๋อผ่านความร้อน เอา
ค่ะแล้วก็ใส่ตัวกระเทียมเจียวพริกที่เราเคี่ยวเมื่อกี้ค่ะ
เมื่อกี้
ค่ะให้มันมีกลิ่นของ
ใส่ อืม
กระเทียมแล้วก็พริกลงในน้ำซีอิ๊วค่ะแล้วก็เอาซีอิ๊วขึ้นมาค่ะ
อืม
ใส่วุ้นเส้นที่เราลวกแล้วค่ะ
เอาหอยมา อ๋อใส่อีกฝาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ดี วิธีการคือใส่อีกฝาหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็ตักน้ำซอสราดค่ะ
ครับ
พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เฮ้ยอ๋อแล้วดีด้วยนะราดตรงไอ้วุ้นเส้นนะอ๋อสองฝาเลยเหรออ๋อราด
ทั้งสองฝาเลยค่ะใช่ค่ะเพื่อไม่ให้ตัววุ้นเส้นรสชาติจืดเกินไปค่ะ
อ่าฮะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
หอยหินงามนึ่งซีอิ๊วฮ่องกงครับ ไอ้หอยเนี่ยเขาว่ากันว่ามันกินอร่อยสุดๆนะท่านผู้ชมครับบอกว่าเดือนที่ดีมากๆคือสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาอะไรพวกนี้นะ
อ่า เมษาเริ่มตั้งแต่ฤดูเมษา
อ๋อเริ่มเดือนฤดูมันเมษานะฮะแต่ว่ามันจะอวบอ้วนจริงๆก็ตอนที่ผมพูดนี่แหละมันจะอวบอ้วน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะตัวมันจะอิ่มฉ่ำแน่นอย่างนี้นะฮะเขานึ่งแค่10 นาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วมันก็จะหวานแล้วมันก็จะไม่เหนียวนะครับ
ถ้านึ่งสุกเกินไปมันจะเหนียว
ถ้านึ่งสุกเกินไปไม่ดีมันจะเหนียวนะครับแล้วซีอิ๊วต้องเป็นซีอิ๊วฮ่องกงมันมีความหอมและที่หอมมากๆก็คือวิธีการใส่น้ำมันงาที่ดีน้ำมันงาที่ดีเหล้าจีนที่ดีนะฮะส่วนอย่างอื่นท่านเห็นอยู่แล้วทั้งหมดนะครับรูปร่างหน้าตาคุณอ้อครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาหอยกันเลยผมไม่เคยกิน ตัวเนื้อหอยนะคุณผู้ชมมันมีความหนึบของมันแล้วมันมีความหวานอยู่ในตัวเลยครับ
หวานหนึบ
อร่อย
จากนั้นปุ๊บเราได้ความหวานจากน้ำซอสเพิ่มเข้าไปอีกในคอครับแล้วก็ตัวพริกที่ใส่เข้าไปมันมีกลิ่นเป็นแบบกลิ่นพริกหอมๆเลยแล้ววุ้นเส้นพอดีมากเข้าใจเลยว่าพอราดทั้งสองฝาพอมันเข้าไปด้วยกันทั้งหมดมันอร่อยมากเพราะวุ้นเส้นจะได้อีกรสสัมผัสหนึ่งเวลาคุณเคี้ยวอ่ะมันจะหนึบหนึบกรึบกรึบแต่ตัวหอยอร่อยจริงๆโอ้โหหอยหินงาม
เดี๋ยวจะลองน้ำจิ้มซีฟู้ด
The best เลย พี่แนนอย่างเวลาเราไปอันเนี้ยเราต้องจองมันก่อนไหมหรือว่าเราไปสั่งที่ร้านได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีว่างั้นหรือไม่มี
มี ไม่ทุกวันค่ะ <laughs> บางวันก็จะมีแบบลูกค้าจองไว้ค่ะแบบคือฟลุกก็จะไม่ต้องจองอาจจะมีค่ะแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะจองส่วน
อุยตายแล้วอุยตายแล้ว
รู้จัก
ใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชม
โหอร่อยมากเลย
จิ้มเต้าเจี้ยวยังอ่ะ
จิ้มแล้วฮะแต่หนูบอกเลยนะว่าใครไปกินไม่ต้องจิ้ม
ไม่จิ้มอะไรเลยอ่ะ
คือรสชาติหอยนี่มันคุณผู้ชม
มันได้อยู่แล้วไง
หวานจริงๆ
แล้วก็ตัวน้ำซีอิ๊วที่เขาปรุงเข้าไปอะฮะคุณผู้ชมครับที่มันมีน้ำตาลนิดๆเนี่ยมันเพิ่มความหวานของตัวซีอิ๊วอะแล้วมันหอมกระเทียมเข้ามาอีกบาทมานิดๆเนี่ยมันแบบมันเป็นความหอมเล็กๆความสุขเล็กๆระหว่างกินคำเล็กๆอันนี้แต่อร่อยเหลือเกิน
ดี นี่คือดีคุณผู้ชม
น้ำลายแตกหมดเลย
อันนี้ต้องกินไหมเนี่ย อันนี้ต้องนะ
ต้องกินมันคือแบบ
อันนี้ต้องกินว่ะ
โหเก่งจังเลยอะ
คุณผู้ชม หอยมันหนึบแล้วรสชาติอย่างที่บอกอะหอยสดแล้วแบบอร่อยมากก็ทำความสะอาดดีต้องบอกว่า ถ้าเอามาสดๆเนี่ยแล้ว มาทำเนี่ยเอาทรายออกเอาอะไรเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หนูพยายามเคี้ยวแล้วดูว่าเฮ้ยมันมีทรายอะไรอยู่แสดงว่าทำสะอาดทำดีนะครับห้ามพลาดครับนะฮะร้านเล็กหงโภชนานะครับอยู่กะละมะพฤกษ์นะครับกับเมนูหอยหินงาม
นึ่ง
นึ่งนะฮะซีอิ๊วฮ่องกงเมนูนี้รับไปเลยครับ10
นึ่งซีอิ๊วฮ่องกง
คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม อร่อยอร่อยแต่หนูอยากรู้ว่าอันนี้ ปลาอะไรครับขออนุญาตลองหยิบมาลวกได้ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เป็นจาระเม็ดทองใช่ค่ะจะเป็นเมนู
ได้สิทำไมไม่ได้ต้องได้ดิ
อ๋อ
<laughs> ทุร
ไม่ทราบจริงว่าปลาอะไรอ๋อ
ได้เลยนี่จระเม็ดทอง
<laughs> อุ้ยตายตะเกียบ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนขอให้ดูทีมงานกันก่อนผู้ชายคนนั้นใครครับที่ใส่แว่น
ดีเลย
เป็นแฟนสามีค่ะ
เป็นแฟนสามีเป็น
เจ้าของร้าน
<laughs> เจ้าของร้าน
แฟนของสามีนะนี่เจ้าของร้านนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่แฟนสามีคือคนนี้เป็นสามีของเขา
เป็นสามี
คนนี้
เมื่อกี้มีทักเลยก็เลยเสียเซลล์นิดหนึ่ง
เสีย self เลยเสีย self เลยใช่ไหม อร่อยจริงๆนะลูกอร่อยอร่อยมากอร่อยจริงๆ
พี่เอ คุณเอคุณเอ
ไอ้หอยชนิดนี้ต่อไปมันจะต้องโด่งดังแน่ๆเลย
ตัวหอยที่คุณอาได้กินชื่อหอยหินงามครับแล้วก็ต่อจากหอยหินงามฤดูถัดไปก็จะเป็นหอยไม้ไผ่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ท้ายสุดจะเป็นหอยท้ายตะเภาครับจนช่วงท้ายปีขึ้นมกราก็จะเป็นช่วงหอยท้ายตะเภาแต่หอยท้ายตะเภาจะเป็นหอยที่หาได้ยากมาก
เหรอ
ครับแล้วก็จะเนื้อถ้าตัวนี้ว่าอร่อยหอยท้ายตะเภาจะอร่อย
โอ้
ขึ้นไปอีก
โอ้
ครับผม
โห
มันมีอร่อยกว่านี้อีกเหรอ
ครับเฮ้ยแฟนเราชื่ออะไรนะ
เอค่ะ
เอ
เอ งั้นเอเขาเป็นเจ้าแห่งหอยเลยนะสิ
ก่อน
เอ
เป็นผู้รับรู้เรื่องหอยเลย
น่าจะเจอแนนก็เป็นเจ้าแห่งหอยมาก่อนครับ
โอ้โหเอชำนาญเรื่องนี้เลยใช่ไหมเอ
ผู้ชำนาญ
เพราะผมถามเอ
ทางของผม
และเอหาหอยแบบนี้ได้ไงเนี่ยมันคือความสนุกครับพี่ ผมสั่งมา100 ตัวน่าจะใช้ได้ประมาณหนึ่ง
ไปได้เลยครับเล็กหงโภชนามันอร่อยจริงท่านผู้ชมคือกินแล้วไม่มีความรู้สึกเลี่ยนไม่มีความรู้สึกอะไรและที่เขาฉลาดที่เขาพูดอันนั้นจริงนะฮะถ้านึ่งเกินไปกว่านั้นอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองมันจะกลายเป็นเหนียวเลย
โอ้อร่อย
ต้องไม่เหนียวฮะมันต้องกรึบๆขนาดนี้ความจริงเนี่ยผมว่าถ้าให้ดีนึ่งประมาณตั้งแต่6
ใช่ค่ะ
ถึง 10 นาทีเนี่ยดีที่สุดแม้มันจะยังไม่สุกมากนะไม่สุกมากก็ยังอร่อย
ค่ะ
อร่อยกว่าสุกเกิน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณสุกัญญาขอบคุณร้านเล็กหงโภชนาขอบคุณเอจอมหาหอยขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ยำแอปเปิลเขียว
เขาเรียกว่าเพิ่มรสชาติการรับประทานแอปเปิลเขียวนะครับมันจะทำให้ได้ประโยชน์จากวิตามิน A วิตามิน C แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมายนะครับ
ง่ายๆเลยคุณกินทุกอย่างเนี่ยให้มันผสมในท้อง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็น่าเกลียดเกินกุ้งคั่วซอสครับ
มันจะ
มันทำไม่ยากแต่มันไม่ค่อยมีคนทำ
มันการันตีคุณภาพเขาด้วยรสชาติ
ลองไปทำครับมันเป็นเสน่ห์
เขาไม่ได้ใช้กุ้งธรรมดา
เขาใช้อะไรครับ
กุ้ง
ตัวใหญ่มาก